Return and Earn นะครับ ได้มาเท่าไหร่แปดเหรียญสี่สิบป๊าป๊าไปไปเอาไป drop มาให้ อ่าไหนมีอะไรบ้างนี่นี่นี่อะไรครับ นี่นี่เหรียญอะไร
นี่ อันนี้คือ two dollars นะ
อืม แล้วอันนี้ล่ะเอาก็
อัน อันอันอันนี้คือ one dollar
เอ่อ
อันนี้คือ twenty cent นะ
ครับ แล้วแล้วสองอันนี้คืออะไร
ten cent หมดเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะสสองนี่นี่สองคือ ten นี่คือ ten cent นะ
ครับ
แบงค์ห้าดอลลาร์
อืม
นะ
โอเคอ่ะหยอดกระปุก
ตั้งแต่ต้องต้อง
หยอดอะ
เริ่มตั้งแต่ไหนอะ
อันไหนก็ได้ใส่ไปเลย อืม ใส่ piggy bank อะ
ดอกไฟนะ
อ่ะโอ้จะเต็มอยู่แล้วใช่ไหม
ไหน
ยังหรอกอ่ะอ่า ต่อไปใส่โน้ตลงไปด้วย ครับเล็กๆหน่อย
นี่เหรอ
อืมได้ไหม
ไก่
ได้มาแปดเล่นกว่าเลยครับครั้งนี้ แม่เสียดายคนจะคุ้มมันบอกมันเลิกรักมันบอกเนี้ย
อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วครับหนักไหมครับ ตอนนี้ airplane หนักยัง
หนักแล้ว
อืม
เริ่มหนักแล้ว